สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Garage จรัญสามสี่นะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับผมมาเปลี่ยนท่อกรองสแตนเลสนะครับ และกรองอากาศนะครับผม ลูกค้าเนี่ยวิ่งไปเนี่ยหลาย น่าจะเป็นหมื่นโลนะฮะ ดูกรองครับ ดูกรองเดิมเขานะ บอกเลยว่าดำปี๋นะครับผมอันนี้ no filter นะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิฮะดำปี๋เลยนะฮะ บอกเลย ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนทั้งกรองสแตนเลสใช่ไหมแล้วก็มือกูเปื้อนหมดเลย ลูกค้าก็เปลี่ยนมาเป็นกรองเดิมนะครับผม อันนี้ก็งานศูนย์นะครับผม แล้วก็ใส่ประกับคันเร่ง อาร์ เอ็ม Mini ด้วยนะครับผม นี่นะครับ บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผม ประกับเร่ง อาร์ เอ็ม Mini สีเงินนะครับ ขัดเงานะครับ งานเพียบนะครับผม อันนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับผม มาเป็นใส่ประกับ อาร์ เอ็ม Mini นะครับ แบบนี้เลย แบบหล่อเท่นะครับผม ไปแล้วครับ เจอกัน